ก็ก็คือจริงๆจะเห็นว่ามันไม่ใช่เส้นเดียวกันค่ะจะเห็นว่าความกว้างของเขตทางหลวงมันถ้า อันเนี้ยอันนี้ค่ะเห็นไหมคะว่ามันไม่เท่ากัน ก็คือมันจะมีคือเหมือนกับว่าถนนซอยที่เราเลือกเนี่ยจะเห็นว่าแค่หกทับแปด อ่าในค่ะที่อันอื่นเนี่ยจะเป็นหกทับสิบมีสี่ทับหกอีกอันหนึ่งนะคะ ความกว้างแล้วก็เหมือนข้างๆที่เป็น
สีของเราเนี่ยก็จะเป็นเรนจ์ ครบมากนะคะคนที่ไม่มาก็ได้ทำงานที่หนักขึ้นของมานะคะ ก็แนะนำตัวชื่อเอนะคะแล้วเราจะมีเพื่อนร่วมกลุ่มอีกหนึ่งท่าน
นกนะครับ
แล้วก็คนนี้ค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็เลยกึ่งกลางมานิดนึงอ่ะแล้วเนี่ยเป็นเสานะคะ ระยะห่างก็คือด้านหน้ากว้างสี่เมตรแล้วก็มีประมาณสี่เสามีสามช่วงของตึกนะคะ ระหว่างเสาเนี่ยก็ระยะประมาณสามเมตรถึงถึงสี่
สี่
สี่เมตรสี่สามสิบสองก็เลยกันก็เลยจะประมาณนี้อันนี้คือการ เพราะว่าตัวนี้ถือว่ามีมูลค่าเพราะว่าคุณได้ทำเงินคุณได้จ่ายเงินก็จะทำนะเราก็ให้ค่ากับตัวนี้ตารางเมตรละไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ อ่าถ้าถ้าเป็นผู้ประเมินให้อยู่ประมาณตารางเมตรอันนี้มันมันจะมีในข้อมูลที่เป็นตารางแล้วกัน ถ้าเราจะทำให้มันราคาขึ้นหน่อยแล้วก็ไปทำ แยกเพราะอันนี้คือค่ะคือเหมือนกับว่าแล้วบางทีประเมินอาจจะประเมินด้วยว่า
ในเรื่องของการคำนวณเนี่ยก็
ดูค่าเสื่อม
ดูดูเรื่องของปัจจัยเนี้ยให้มันถูกแล้วก็ผูกสูตรเนี่ยมันจะพาเราในการคำนวณให้มันถูก
คนที่สองนะคะน้องแป้งนะคะอยู่ตรงนู้นอาจจะแบบเอ๊ะงงว่าใครมิดไนท์มิดไนท์ก็คือน้องแป้งนะคะอันนี้ส่วนคนที่สามก็คือพี่หลิงนะคะแล้วก็คนที่สี่ก็คือน้องเอมม่านะคะ
โอ้พระเจ้า
มันจะเป็นตัวที่ระบุว่าแปลงแม่ค่ะแปลงที่ถูกจัดสรรมามันเป็นเลขไหนเราก็จะได้ช่วยช่วยไปดูว่ามันจะช่วย
อันนี้คือหน้าตาของทรัพย์สินว่ามันมี เป็นห้องโชว์แบบนี้
ค่ะอันนี้เป็นกระเบื้องเคลือบวิวปกติทุกอย่างเนี่ยคล้ายกันเลย
เขามองว่าเขาคือดุริยภาพตกแต่ง
ใช่ใช่มันเป็นมันเป็นพวกนี้มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว
อ๋อ
มี participation ด้วย
โอเคค่ะพร้อมนะคะโอเคค่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองโอเคเรียบร้อยค่ะ
ครับโชคดี
รีบๆแต่กลับ
โอเคค่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองเรียบร้อยค่ะ
รีบหน่อยเดี๋ยวไม่ทัน
โอเคค่ะ เอานะคะหนึ่งสอง หนึ่งสองโอเคเรียบร้อยค่ะ
โชคดีโชคดี
เชิญค่ะโอเค
นะ หนุ่มเสียงใสมาแล้ว
พร้อมนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองเรียบร้อยค่ะ
โชคดีครับไปไปสุดไป
โอเคค่ะพร้อมนะคะ
โปรดสังเกตสร้อย
โอเคหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคเรียบร้อยค่ะ
เรือสร้อยเส้นโตเท่าโซ่รถไฟ
โอเคค่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยสวย
ท่านต่อไปเชิญค่ะ
อ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เร็วหน่อยเร็วหน่อยช่วยหน่อย
เร็ว
โอเคค่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองเรียบร้อยค่ะ
เร็วเข้าเร็วเข้าเดี๋ยวพี่ต้องกลับไปแต่งหน้าอีกชั่วโมง
โอเค โอเคค่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคเรียบร้อยค่ะ
ช่วงล่าง แต่หน้าในรถไฟเราอาจจะช่วงล่าง
โอเคโอเคพร้อมนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคเรียบร้อยค่ะ
ครับโชคดี อ่า
โอเคพร้อมนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคเรียบร้อยค่ะ
พวกเราไปเข้าห้องน้ำเตรียมตัวกันก่อนเลยนะครับเขียนคิ้วเขียนคิ้วเลย
โอเคค่ะ พร้อมนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคเรียบร้อยค่ะ
โชคดีครับลูก นี่จะไปวัดใช่ไหมเนี่ย
โอเคค่ะพร้อมนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสองโอเคเรียบร้อยค่ะ
อ้าวก็
โอเคค่ะพร้อมนะคะหนึ่ง
จะไปจะไป
สองโอเคเรียบร้อยค่ะ
โชคดีโชคดี
โอเคค่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคค่ะ
เนี่ยลำบากมีคืออุตส่าห์พกมาเนี่ยเมื่อวานนี้ไม่น่าเลย น่าจะมอบแรงเมื่อวานไปเลย
โอเคค่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคขอบคุณค่ะ
โชคดีครับ